رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่ออัลลอฮ์ ที่เราได้ร่วมทำการนมาซตะเราะเวห์พร้อมๆกันนะครับ เอ่อ ขอพระองค์ทรงโปรดรับการ ยืนนมาซของเรา การถือศีลอดของเราและการทำความดีทุกอย่างที่เราที่เราได้ทำในเดือนรอมฎอนนี้ด้วยนะครับ เอ่ออัลฮัมดุลิลละห์ เดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนที่อัลลอฮ์ทรงประทานอัลกุรอานลงมานะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นเราสมควรที่จะให้เดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนแห่งอัลกุรอานหมายความว่า ให้เรานั้นเอ่อ พยายามให้ความสำคัญกับอัลกุรอานให้มากในเดือนรอมฎอนนะครับด้วยการอ่านหรือด้วยการ ทำความเข้าใจในอายะห์กุรอานและด้วยการนำเอา คำสอนที่อัลลอฮ์สอนเราบอกกับเราสั่งเรานั้นในอัลกุรอาน นำมาปฏิบัตินะครับ เอ่อเพราะนั้นก็ สมควรอย่างยิ่งนะครับที่เราจะให้ความสำคัญกับอัลกุรอาน สิ่งหนึ่งที่อยากจะ เตือนตัวผมเองและพี่น้องนะครับ อย่างหนึ่งนะครับนอกเหนือจากอัลกุรอานนั้นก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือ อยากจะให้เรานั้นได้ ลองคิดถึงเรื่องความตายนะครับเดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนแห่งจิตวิญญาณ เอ่อเราเป็นประชาชาติแห่งจิตวิญญาณนะครับที่ เรานั้นจะต้องมีความสัมพันธ์กับ อัลลอฮ์นะครับมีความสัมพันธ์มีความ สัมพันธ์กับอัลลอฮ์มีความติดต่อกับอัลลอฮ์นึกถึงอัลลอฮ์ แล้วก็เคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ในในชีวิตของเราเพราะนั้นเราเป็นประชาชาติแห่งจิตวิญญาณเพราะนั้นเราจะเข้มแข็ง มากกว่าประชาชาติอื่นนั้นด้วยจิตวิญญาณ ด้วยอัลลอฮ์นะครับเพราะนั้นอยากจะให้เรานั้นได้ได้ได้ลองนึกถึงความตายนะครับแล้วก็เราลองไปเยี่ยมเยียนกูโบรนะครับแล้วเราถ้าเราได้รู้จักกับคนที่เคยมีชีวิตอยู่แล้วเขานั้น เป็นคนที่ มี มีฐานะที่ดีนะครับมีตำแหน่งการงานเป็นนักธุรกิจหรืออะไรก็ตามแต่ที่เรารู้จักเขาแล้วก็เราเห็นว่าเขาช่วงที่เขามีชีวิตอยู่นั้นเขาอยู่อย่างมีความสุขสบายแล้วก็มี มี ความเป็นอยู่ที่ดี มีเครื่องใช้ไม้สอยอะไรที่ดีเนี่ยนะครับเป็นคนที่หรูหราพูดง่ายๆนะครับและเรา ไปดูที่กูบูรของเขานะครับ แล้วเราลองคิดย้อนหลังไปว่า ในช่วงที่เขามีชีวิตอยู่นั้นเขาใช้ชีวิตอย่างหรูหราแต่ตอนนี้ สิ่งที่เป็นอยู่ก็คือเขาลงไปอยู่ใน ในหลุมที่เล็กๆนะครับแล้วตอนนี้ตัวเขาก็ถ้าเป็นเวลาหลายปีไปแล้วเขาก็จะสลายไปแล้วไม่มีอะไรเหลืออยู่แล้ว แต่สิ่งที่จะเหลืออยู่ก็คือความดีนะครับและ เอ่อชื่อเสียงของเขาอะไรของเขานั้น ไม่มีใครนึกถึงแล้วโลกดุนยานี่ลืมเขาไปหมดแล้ว นะครับเหลือแต่สิ่งที่เป็นการงานที่เขาได้ทำอยู่นั้นอัลลอฮ์ทรง กำหนดทรงบันทึกความดีความชั่วเขาทั้งหมดเลย เพราะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะต้องเอ่อคิดนะครับแล้วก็ เราก็คิดถึงตัวเราเองว่า เดือนรอมฎอนเนี่ยนะครับให้เราคิดเกี่ยวกับเรื่องความตายนะครับเพราะว่าเอ่อเราจะเราจะมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ได้เนี่ย มันต้องอาศัยหลายๆอย่างอาศัยการที่เรารักโลกดุนโลกอาคิเราะห์นั้นมากกว่าโลกดุนยา แล้วก็เสียสละแล้วก็ หลายๆอย่างเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ไม่ใช่ความอดอาหารอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น ให้เราคิดว่า ถ้าเขาเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยเราเนี่ย จะไปทำเยี่ยงอย่างเขาเหรอถ้าสมมุติว่าเขา เอ่อเป็นผู้ที่ว่าเอ่ออยู่ในโลกดุนยาเนี่ยมีความเจริญมีความมีความหรูหราแต่ว่าในเรื่องของการงานเรื่องของการยึดมั่นในศาสนาเป็นที่รู้กันว่าเขาไม่ได้ยึดมั่นในศาสนาเพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องแก้ไขตัวเราเองว่าเราเอาเขาเป็นเป็นตัวอย่างว่าดุนยานี้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเราแล้วว่าให้เราอยู่อย่าง ผู้เดินทางนะครับเพราะนั้น แล้วกุรอานก็บอกว่าว่า ดุนยาเนี่ยเป็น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 สิ่งที่หลอกลวงเพราะฉะนั้นเดือนเดือนแห่งรอมฎอนเดือนเดือนแห่งอัลกุรอานเนี่ยให้เราเนี่ยได้เอาสิ่งเหล่านี้ มาซึมซับในจิตวิญญาณของเราเพื่อให้เราออกจากรอมฎอนเนี่ยในสภาพที่ว่าเอ่อเป็นผู้ที่ว่าเปลี่ยนไปในทางที่ดีและอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะ เอ่อ ฝากนะครับ ว่าขอให้เราได้ตั้งเอ่อ ตั้งเอ่อตั้งใจนะครับตั้งเป้าหมายตั้งเป้าหมายไว้สัก สองสาม อย่าง เดือนแห่งเดือนแห่งอัลกุรอานเนี่ยให้เราตั้งเป้าไว้สักสองสามอย่างว่า ฉันจะเอาสิ่งที่เราสั่งไว้ในอัลกุรอานเนี่ย หลังจากเดือนรอมฎอนผ่านไปแล้วเนี่ย ฉันจะเอาสิ่งสามอย่างเนี่ยที่เป็นคำสอนที่เราสั่งไว้ในอัลกุรอานมาปฏิบัติใน ในชีวิตของฉัน พี่น้องถ้าเราได้ถ้าเราได้ ตั้งเป้าไว้ตั้งแต่ปีนี้นะครับ และออกจากออกจากรอมฎอนแล้วเนี่ยเราลองมาคิดดูนะครับเพราะว่าอัลลอฮ์สั่งไว้ว่าให้แต่ละชีวิต ให้จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์และให้แต่ละชีวิตนั้นคิดดูว่าเขาได้เตรียมเอาอะไรไว้แล้วในสำหรับวันพรุ่งนี้ นะครับ วันตันซุดนัฟซุมมาก็ดามันลิกอนนะครับให้ให้คิดชีวิตชีวิตแต่ละชีวิตคิดดูว่าได้เตรียมอะไรไว้แล้วสำหรับพรุ่งนี้สำหรับวันอาคิเราะห์นั่นน่ะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราน่ะยัง เป็นคนที่ว่า บกพร่องในบางสิ่งบางอย่างยกตัวอย่างนะครับซึ่ง ความบกพร่องเนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกันสำหรับมุสลิมะอย่างหนึ่งสำหรับมุสลิมินอย่างหนึ่งสำหรับคนวัยรุ่นอย่างหนึ่งเพราะนั้น สำหรับมุสลิมีนเนี่ยสมมุติว่ายกตัวอย่างเช่นว่าถ้าเราไม่เป็นผู้ที่ว่ามาละหมาดที่มัสยิดเนี่ย เราก็ตั้งเป้าว่าฉันหนึ่งที่หนึ่งในสามอย่างที่ฉันจะทำก็คือฉันจะเริ่มมานมาดที่มัสยิด เพราะนั้นเมื่อเราตั้งเป้าแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้ห้าเวลาเราได้สามเวลา หลังจากเวลาผ่านไปเราก็อาจจะเพิ่มเป็นสี่เวลาเป็นห้าเวลาและเมื่อถึงรอมฎอนปีหน้าเราก็มาคิดดูว่าที่ผ่านมานั้นน่ะ ปีหนึ่งอ่ะฉันได้ดี เอ่อให้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่ากี่เปอร์เซ็นต์นี่คือการที่เรานั้น มุฮาซะบะห์เราคิดบัญชีตัวเราเองว่าพฤติกรรมของเราน่ะดีขึ้นแค่ไหน สมมติอันที่สอง ฉันจะตั้งเป้าว่าฉันจะเลิกนินทา เพราะอัลลอฮ์บอกว่า วะลายักตับบะดุกุมบะฎออายุฮิบบุอะฮัดุกุมอายะกุละละฮมะอะคีฮิมัยตันฟะกะริฮตุมู และเจ้าจงอย่าเอ่อ อย่าอะไรอย่านินทาซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่าการท่านสู่เจ้าชอบหรือที่จะกินเลือดเนื้อ อายะกุละละฮมะอะคีฮิมัยตันกินเนื้อของพี่น้องเขาในสภาพที่ตายไปแล้วน่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือคำสั่งห้ามไม่ให้นินทาเพราะฉะนั้นฉันตั้งเป้าว่าหลังจากรอมฎอนผ่านไปฉันจะเลิกนินทา เพราะนั้นเราก็พยายามต่อสู้กับจิตใจว่าจะไม่พูดนินทาจะไม่พูดนินทาแล้วก็ เมื่อถึงปีปีรอมฎอนปีหน้าเราลองมาให้คะแนนที่ว่าเราได้ทำมากน้อยเพียงใดให้คะแนนสินะครับว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์และอีกอันหนึ่งสมมุติว่าเป็นมุสลิมะ ฉันจะไม่เถียงสามี สมมุตินะครับฉันจะไม่ขึ้นเสียงกับสามีเพราะนี่เป็นสิ่งที่ ผิดกับมารยาทที่อัลลอฮ์สั่งไว้ หรือว่าแบบอย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้ในในในหะดีษของท่านเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราขอให้ได้ ใช้เดือนรอมฎอนเนี่ยเป็นเดือนแห่งการ พัฒนาพฤติกรรมของเราปรับพฤติกรรมของเราไปในทางที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นการที่คนเราเนี่ยนะครับ ละทิ้งอัลกุรอานเนี่ยมันมีได้หลายอย่างคือละทิ้งการอ่าน เราไม่ทิ้งเราไม่อ่านเลยกุรอานเนี่ยนี่คือละทิ้งอย่างหนึ่ง ละทิ้งที่สองคือไม่ศึกษากุรอาน อีกอย่างหนึ่งคือละทิ้งอย่างคือการไม่ปฏิบัติตามอัลกุรอานนี่คือการละทิ้งกุรอาน เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีโรงเรียนเนี่ยนะครับ และเราเนี่ยไม่ได้ให้นักเรียนเนี่ย สามารถอ่านอัลกุรอานได้ในขณะที่เขาเรียนสามัญเนี่ยนะครับแสดงว่าเราเนี่ยเป็นสาเหตุที่จะให้เยาวชนของเราเนี่ยละทิ้งอัลกุรอาน เพราะเราไม่ได้ให้ความรู้เขาเราไม่ได้สอนเขาเราในเวลาที่เขาเรียนอยู่กับเราเนี่ย จนกระทั่งถึงม หก เนี่ย เขาไม่เราไม่ให้โอกาสที่เขาจะให้เขาเอ่อเรียนอ่านกุรอานได้แสดงว่าเรานั้นเป็นสาเหตุเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็น เอ่อเอาลียะอุลอุมูรหรือว่าผู้ที่ว่าผู้ที่ดูแลโรงเรียนของมุสลิมเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ให้ความสนใจในเรื่องนี้แสดงว่าเราจะต้องคิดใหม่ทำใหม่ละว่า เราเนี่ยเป็นสาเหตุไหมที่ทำให้เยาวชนของเรานั้นไม่สามารถอ่านอัลกุรอานได้ ซึ่งเขาเนี่ยเมื่อเขาโตโตขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นผู้ที่ละทิ้งอัลกุรอานนั่นเอง นี่คือสิ่งที่ว่าทุกวันนี้นะครับพี่น้อง เราเนี่ยการศึกษาเนี่ยเราต้องประเมินว่าเราการเราการที่เราให้การศึกษานั้นได้ผลแค่ไหนเพราะว่า ตอนนี้คนที่จบปริญญาเนี่ยครับ มาค้าขายมาทำอะไรที่ว่าเอ่อไม่จำเป็นต้องไปเรียนถึงขนาดนั้น แต่ว่า ในขณะเดียวกันที่เขาจบปริญญาตรีมาเนี่ย แต่การศึกษาเกี่ยวกับอิสลามเนี่ยหรือว่าการอ่านกุรอานเขาอ่านไม่เป็นเนี่ย แสดงว่าเราเนี่ย ขาดทุนนะครับพี่น้อง เท่ากับว่าเขาเนี่ยขาดทุนทั้งดุนยาและอาคิเราะห์เลย หมายถึงว่าเขาจบมาปริญญาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำงานอะไรที่ดีๆ แต่ในขณะเดียวกันในช่วงที่เขาเรียนอยู่ในโรงเรียนอิสลามในโรงเรียนมุสลิมเนี่ยเขาก็ไม่ได้รับการฝึกฝนในเรื่องของการอ่านอัลกุรอานในเรื่องของมารยาทเพราะนั้นเท่ากับว่าเขานั้นอ่ะขาดทุนทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ จบมาปริญญาตรีก็ทำงานดีๆไม่ได้ สอง ในช่วงที่เรียนอยู่ตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก ม หนึ่ง ถึงม หก แล้วก็เข้ามหาวิทยาลัย เขาไม่ได้ผ่านบรรยากาศแห่งอิสลามไม่ได้มีการตัรบียะห์ไม่มีการซักฟอกอ่านก็อ่านไม่เป็นแสดงว่าเขานั้นขาดทุนทั้งดุนยาและอาคิเราะห์นะอูซุบิลลาห์เพราะนั้นอันนี้คือผมอยากจะฝากฝังพี่น้องที่ดูแลเรื่องของสถาบันการศึกษาว่าให้เราคิดใหม่ทำใหม่อัลกุรอานนั้นเป็นครรลองแห่งชีวิตถ้าเราไม่ได้ให้เยาวชนของเราได้รับรู้อัลกุรอาน อ่านอัลกุรอานเป็นแสดงว่าเขาจะละทิ้งอัลกุรอานในอนาคตในขณะที่เขานั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขอให้เรานั้นได้ตั้งมั่นนะครับว่า พี่น้องลองคิดดูนะครับว่าฉัน จะเอาเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่า สามอย่างเนี่ยสมมุติว่าเราเราอาจจะถ้าเราตั้งเป้าไว้ว่าฉันจะพัฒนาสามเรื่อง หลังจากรอมฎอนผ่านไป บางอย่างเนี่ยอาจจะดีกว่าอีกอีกสองอย่างนะครับเพราะฉะนั้นขอแล้วเมื่อปีหน้าล่ะ เราก็มาตั้งเป้าหมายว่าฉันจะปรับปรุงเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับเรื่องเอ่อเรื่องการถ้าสมมติว่าเราเขียนว่าฉันชอบนินทาคนก็คิดว่าฉันออกจากรอมฎอนปีนี้ฉันจะเลิกนินทานะครับถ้าสมมติเราคิดว่าฉันยังไม่มาละหมาดที่มัสยิดก็ตั้งเป้าไว้ว่าฉันจะต้องเริ่มมาละหมาดมัสยิดเพราะว่ามันเป็นการผลบุญที่ยี่สิบเจ็ดเท่าเนี่ย อัลลอฮ์เนี่ยให้โอกาสเราว่าให้เรานั้นน่ะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้โอกาสเราแม้แต่ในอัลกุรอานยังบอกว่า เมื่อมีการสงครามยังให้การให้นมาดญะมาอะห์เลยนะนะครับเมื่ออยู่ในขณะสงครามเนี่ยยังให้นมาดญะมาอะห์แสดงว่าการนมาดญะมาอะห์เนี่ยมีผลมาก มีผลต่อจิตใจของชีวิตมนุษย์มาก ต่อชีวิตมุสลิมเพราะฉะนั้นก็ขอฝากฝังนะครับว่า ขอให้เราออกจากเดือนรอมฎอนเนี่ยขอให้เดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนแห่งอัลกุรอานและเรานั้นได้เข้าใกล้อัลกุรอานในเรื่องของการปฏิบัติในเรื่องของการซึมซับคำสอนของอัลกุรอานนะครับแล้วก็ในเรื่องของการอ่านก็เช่นเดียวกันนะครับพี่น้อง ถ้าสมมุติว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าการอ่านอัลกุรอานนั่นแหละหนึ่งหนึ่งฮาร์ฟหนึ่งอักษรเนี่ยได้สิบความดีเนี่ย และเราไม่สามารถทำความดีง่ายๆเนี่ยพี่น้อง คิดดูว่าเราเนี่ย เราเนี่ยแย่มากเลย เราเนี่ยความดีง่ายๆเนี่ยที่เราอ่านไปเนี่ยอาลีฟลามีมสามสิบความดีแล้ว แต่เราไม่ทำเนี่ยแสดงว่าจิตใจเราห่างไกลมากพี่น้อง แสดงว่าจิตใจเราเนี่ยไม่รักดีแล้วนะครับขอให้เรานั้นเอ่อมาคิดใหม่ทำใหม่แล้วก็คิดดูนะครับว่าอัลลอฮ์ให้โอกาสความดีขนาดนี้แล้วเนี่ย แต่เราเนี่ยยังไม่ทำเนี่ยแสดงว่า เราต้องการสวรรค์อย่างไรนะครับขอให้เรานั้นนะรักสวรรค์เอ่อรักอาคิเราะห์เนี่ยนะครับมากกว่าดุนยานี่คือนี่คือนี่คือเหตุสาเหตุหนึ่งที่เรานั้นไม่บรรลุความตักวาก็คืออะไรก็คือเราเราเนี่ยยัง ลุ่มหลงอยู่ในดุนยาเนี่ยมากกว่าอาคิเราะห์นี่คือเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรานั้นไม่บรรลุถึงความตักวาอย่างแท้จริงอะกูลกอลีฮาลาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม